สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมTORAนักสะสมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูนี่ครับ ขนมเยลลี่ตาจอลลี่แบร์นะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นรุ่น Limited Edition นะครับ เป็นถุงใหญ่แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่นะครับ ขนมเยลลี่ตาจอลลี่แบร์นะครับนี่ครับ ข้างในถุงนะครับ ก็จะมีจอลลี่แบร์ขนาด ยี่สิบ บาท สองซอง บวกกระเป๋าผ้าหนึ่งใบนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวอย่างกระเป๋าผ้านะครับอุ้ย limited edition นะครับ มีสองสีนะครับ สีขาวกับสีดำนะครับ มีสี่แบบให้สะสมนะครับเพื่อนๆ อ่า นี่นะครับ จอลลี่แบร์นะครับเพื่อนๆ นี่ limited edition นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่าข้างในถุงนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอ้ เป็นถุงซิปอย่างดีนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อ่า แกะออกมาเลยครับเพื่อนๆ อืม โอ้เห็นอะไรขาวๆครับ โอ้ นี่ครับ กระเป๋าผ้าสีขาว โอ้ จอลลี่แบร์นะครับ Limited Edition นะครับเพื่อนๆ นี่ เป็นสีขาวนะครับ เราได้สีขาวนะครับเพื่อนๆ อ่า แบบนี้เลยนะครับ เราก็ได้เป็นแบบนี้กันนะครับเพื่อนๆ สีขาวแบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับตัวอย่าง แล้วในถุงก็จะมีจอลลี่แบร์นะครับ ขนมเยลลี่ห่อละยี่สิบบาทอีกสองห่อด้วยกันนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ขนมเยลลี่จอลลี่แบร์ขนาดยี่สิบบาทสองห่อแบบนี้นะครับ เราจะได้ถึงสองห่อด้วยกันเลยนะครับ ข้างในนะครับ อ่า เอาไปเคี้ยวกันให้เพลินๆเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋าผ้ากันต่อเลยนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราแกะออกมาจากห่อกันก่อนเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ แกะออกมาแล้วครับ โอ้ เออ ออกมาแล้วครับเพื่อนๆ นี่นะครับ กระเป๋าผ้าจอลลี่แบร์นะครับ อุ้ยน่ารักมากๆเลยนะครับ Limited Edition นะครับ รุ่นนี้ นี่ครับ กระเป๋าผ้าสีขาวแล้วก็มีรูปตาน้องหมี ถือถ้วยน้ำผึ้งนะครับ อันใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ อ่า นี่ครับ กระเป๋าผ้าถือว่าทำได้ดีมากนะครับ หนาครับ แล้วก็ใบใหญ่มากเลยนะครับ ข้างในก็สามารถใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาชิมขนมเยลลี่กันนะครับเพื่อนๆ ว่ารสชาติเป็นยังไงกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะชิมกันเลยครับ อืม แกะกันก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่ะ เออเออออกมาแล้วครับ อืม นี่นะครับ เจอเหล่าน้องหมีในซองแล้วนะครับ นี่นะครับ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะครับ อ่า น่ารักมากๆเลยนะครับ เป็นรสผลไม้รวมนะครับ อ่างำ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 อือหือเคี้ยวเพลินมากเลยนะครับ ขนมเคี้ยวอร่อยรูปหมีสุดน่ารักจอลลี่แบร์นะครับ อ่า นี่นะครับรสผลไม้รวมนะครับ เคี้ยวเพลินมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อ่า นี่นะครับ ผมไปหาซื้อมาที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แต่ไม่ทราบว่าตอนนี้ของจะยังมีอยู่ไหมนะครับ เพราะว่าของก็ได้ปล่อยออกมานานมากแล้วนะครับ รุ่น Limited Edition นะครับ จอลลี่แบร์กระเป๋าผ้านะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ